วันที่ 30 31 กรกฎาคม 2567 นายเอกศิลา ปานศรี ในนามสมัชชาจังหวัดสุโขทัย และผู้แทนคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชน เขตพื้นที่ 2 ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ โดยสำนักขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะระดับพื้นที่ ได้จัดให้มีกระบวนการถอดบทเรียนการพัฒนานวัตกรรมนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมบนพื้นฐานปัญญา โดยสำนักขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะระดับพื้นที่ ได้จัดให้มีกระบวนการถอดบทเรียนการพัฒนานวัตกรรมนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมบนพื้นฐานปัญญา โดยการคัดเลือกพื้นที่ต้นแบบที่มีกระบวนการดำเนินงานที่ชี้ให้เห็นถึงรูปแบบและผลลัพธ์การทำงาน พัฒนาและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะแบบมีส่วนร่วมอย่างเป็นรูปธรรม ในระยะที่ 1 ซึ่งประกอบด้วยสมัชชาสุขภาพจังหวัด 12 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดลำปาง สุโขทัย นครสวรรค์ นครปฐม ลพบุรี ตราด ขอนแก่น หนองบัวลำภู สุรินทร์ อำนาจเจริญ พังงา และยะลา ทั้งนี้ เพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างจังหวัด และการเติมเต็มจากผู้ทรงคุณวุฒิได้กำหนด จัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เรื่องถอดบทเรียนการพัฒนานวัตกรรม สังเคราะห์รูปแบบกระบวนการนโยบายสาธารณะ ระดับพื้นที่ เช่นการถอดบทเรียนรูปแบบกระบวนการนโยบายสาธารณะ กระบวนการพัฒนานโยบายแนวโน้มของสุขภาพแนวใหม่ ที่มีความสำคัญกับปัจจัยกำหนดสุขภาพ การออกนโยบาย ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารประเทศ ผู้บริหารการเมือง หรือผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทุกนโยบาย ทุกการดำเนินการ ในประเด็นของเรื่องผลกระทบ ในการคำนึงถึงสุขภาพของประชาชน ทางด้านสภาพแวดล้อมธรรมชาติ สิ่งปลูกสร้าง ความเป็นอยู่และสุขภาพ คุณภาพทางอากาศ การเรียนรู้จากพื้นที่ ด้านฐานข้อมูลปัจจัยสำคัญ ผลของการแก้ไขปัญหา ความเป็นรูปธรรมวัดผลได้ เพื่อนำมาต่อยอดและดำเนินการในเชิงนโยบาย เช่น การทำข้อตกลง กติกาข้อบัญญัติที่จะนำไปใช้ เพื่อยกระดับการปฏิบัติงานในพื้นที่ สร้างกลไกระบบสุขภาวะ สร้างภาคีเครือข่ายในระบบบริการสุขภาพ โดยตรงกับภาคส่วนอื่นๆ ใช้หลักการเปิดกว้าง สร้างความร่วมมือเปิดใจรับ ปรับใช้จูงใจการยอมรับของประชาชน ณ ห้องกินรี 2 โรงแรมอมารี แอร์พอร์ต กรุงเทพมหานคร สมัชชาจังหวัดสุโขทัย และคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตพื้นที่ 2 ขอบคุณครับ